สวัสดีครับผมอู่ศุภกิจการช่างกับช่างชาร์จครับมาดูกระบะยกดำนะครับคันนี้เป็นรีโวโควินครับมีอะไรกันมั่งครับ ข้างบนเป็นราวเลสครับราวเลสกับชายห้าไม้ครับ เราตีมวกด้วยครับตีมวกเรียบร้อยครับ มันได้เลสครับส่วนตะแกรงรูนี่คือเป็นเลสครับเป็นเลสหมดเลยครับ มาดูข้างท้ายนะครับข้างท้ายครับ เรามีหู้ครับมีหู้เพื่อเวลาเทือนน้ำย่างครับเวลาเทือนน้ำครับนี่ครับล็อกไว้เรียบร้อยครับ ครับนี่ครับดึงไว้เพื่อรองรับขวาท้ายครับ นี่ครับ เราจะมีการเลื่อยครับมีมีการเลื่อยมีหู้ล้าเรียบร้อยครับ ใช้ได้จริงครับ กกน้ำครับ ส่วนขวาท้ายข้างบนครับขวาท้ายข้างบนใช้แบบซาวิ่งครับ ซาวิ่ง ครับมันมีตัวล็อกเรียบร้อยครับเรามีตัวล็อกไว้ มันได้เสริมครับ ขวาทั้งครับดึงครับ ครับ ทีก่อนครับเนี่ยขวาทั้งดึงจากข้างในครับ ส่วนข้างหน้าครับข้างหน้าติดวินครับคันนี้ผู้ใหญ่จัดเต็มครับ วินนี่ก็ใช้ได้สองระบบครับ เราที่ใช้ซ้ายก็ได้ครับเราที่ใช้ซ้ายครับหรือว่าที่ใช้รีโมทครับ ถ้าใช้ซ้ายก็มีช่องเสียบครับ นี่คือช่องเสียบ ก็มีช่องเข้าไปเกลี่ยซ้ายออกมาครับหรือว่าที่กดทางรีโมทก็ได้ครับกดรีโมทครับ นี่ครับ มาดูดำนะครับมาดูใต้ดำมาครับมาครับท่าหลังครับ นี่ครับมวกครับ เราตีมวกครับ ยกเลย นี่ครับมาดูท่าหลังครับ ลูกคันนี้เราตีเป็นมวกครับเพราะว่ารัวมันรัวสูงครับพอรัวสูงเราต้องตีเป็นมวกครับครับ ว่าเออบนมวกอันก็มีใส่ผ้าเต้นใส่ได้ได้ครับ พอ นี่ครับ ดูท่าหลังครับตัวทักของเราครับ ตัวทักนี่ครับตัวเล็กครับขวาท้ายครับ ปั๊มก็เราจะปั๊มอิตาลีครับอันนี้เราจะปั๊มอิตาลีครับ นี่ครับ ลง ข้างหลังเลนซี่ครับผู้ใหญ่สั่งเลนซี่ครับ ทำให้เหมือนสิบโลของผู้ใหญ่แต่ว่าผู้ใหญ่แกมีสิบโลอยู่คันหนึ่งครับเป็นสีเขียวครับ นี่ครับ คันนี้เป็นรถของผู้ใหญ่ชัยครับผู้ใหญ่ชัยผอของผู้ใหญ่พินนะครับ ถุงใหญ่นครศรีธรรมราชครับก็ขอบพระคุณมากๆกับลุงนี้แกมารับรถครับก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆคนทุกสารนะครับที่ให้โอกาสจังฉาครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ